โนไปบ้านเลย
ว่า
เตียง ตา
นี่ถ่ายมาแล้วอ่ะ
ไม่ทันแล้วหัวหน้าจร๊ยลงไปล่างแล้ว
ว่า โอ้เสียดากเลยงานนี้ ไปดูจันชายชโลครับ นี่ก็เลิกงานกันแล้วครับ ครับมาอยู่กับชูลูกอีสานแบ้คโฮซิ่งครับ
ลูกตะในติด นี่หน่อยรุ่นล้าน
ที่ใครปักไว้
เอานั่นนี่ ผมก็ว่ามัน ใช่ไหม60 เมตรอะไรมาอยู่จนข้างบนหนึ่งไง
อ๋อ
เต้
อ่ะ ขึ้นไม่ไหวครับคันสุดท้าย
เมียใครรู้ไปบ้านเมียเกิด
ร็อกกี้นี่จบเลย
นี่จะทำให้ต้องเหยียบ
<laughs> เฮ้ย
ไว้แล้วเลย
จ้อยทะลุสัน บอลจอเจริญ
เจ้า เตอะติดมาไง
ดาวไงบอกปะหน่อย
ไงไปเลย
เอาลื่น
เป็นเรื่องเลยทีนี้
เอาเจ้าไข่ลานลื่นครับ ไปดูกัน โอ้ ร็อกกี้นี่ <laughs>
รถมันต้องเหยียบคันเร่งไง ไอ้เล็กใส่เกียร์ไป
ใส่เกียร์ช่วยหน่อยๆอะ ใส่เกียร์เลี้ยงไปเลยเวลาแกดันอะ <laughs> ไปไม่ไหวจริงนะ โอ้ โอ้
แหมเสียงเร่งด้วยนะ
ไปไม่ไหวจริงๆเนาะ
ไม่ครับ ไม่ครับอยู่เป็นเรื่องต่อได้ ขนาดนี้สองครั้ง
อืม
แต่เพิ่มขึ้นไม่ไหว ขนาดไม่โคยังลื่น ดูแล้วครับ ไปหมอบลง
นี่ก็ได้เวลาพักผ่อนแล้วครับ
วันนี้นั่งงานชิว
บอก
นั่งหลับหลับ
นอนหลับเลย
ไม่ได้ดันเลย
ที่เทสบายมากเลย
สมัยเนาะ
ฮะ
สมัยเนาะ
บอก เอาไปเทอีกบ่ ดาวตรงนั้นมันเป็นดินดานเลย
ได้หมด ได้หมด
เออ
ไม่ยอมนะ วันนี้ก็พี่ต้อมแล้วทำรถไถหนูอย่างนี้
มั่วมันตัวเอง ไม่ได้ใจกันหรอ
ฮะ
ไม่ได้ใจกันหรอ
เล็กชแนมน้องสิ
รัวเลยได้
เวต้นต้น
กจะขับรถหนีเด็ หนีไม่พ้นล็อก คนหนีเมื่อกี้ก็หนีไม่พ้นล็อกไงก็โดนตักใส่ที่เก่ามาแล้วดำไม่มีผิดเลย ถ้าเดินลงไปแล้ว
มันน่าจะรถบอกไม่เข้า ต้องเอาประมาณ3 ขวดเนี่ย รถพี่ไม่ต้องเหยียบกันเร่งก็ขึ้นเรือ ไหล
ข้างนี้เหรอ
มือพี่น้องมันได้ทวีหรือมัดเดิมมือ มัดได้ทวีอยู่
แต่ว่าจ้อมาโชว์มือเองไทยยาจะนุ่มเดพอแต่ดอรีตูหอมไม่ก็ตุ้ยหน้าจอ
เธอตัวยาวไอ้มือเด้อว่าเธอมานิด เธอตัวยาวไอ้มือเด้อ
พรุ่งนี้ก็ไล่ปิดไล่ปิดไล่ปิดก็เสร็จ
เด้งเบิดเด้งเบิดเจ๋
ไล่ปิดไล่ปิดก็เสร็จ
เธอบ้านนี้เด้งเบิดบ้าน
เหลือแต่ตรงนั้น
ไอ้เคลียร์ไว้ เสกสมสิตินติดกลางไงน้ำในรูท มันรวยโง่
เมื่อไอ้คำสังกัดโจตูลังกัดโซเลยหอยนู้ตาเตียนโมบานมวยในเดอะไรตามไม่กระโตจ้า
ประมาณ10 นี้ค่ะ
เดี๋ยว กีตาร์โอ้วิ
เด็ ขนาดมานู่นเนี่ยมาข้างซ้ายนู่นนู่นเด้งทวีแล้วมาเด้อหมูนู่น
งานตอนนี้หัวหน้าบอกว่า
ขนาดผม
เบี้ยวครับ
ดูมาผมก็ยังว่าเปรี้ยวเอาลองคิดดูอ่ะ
เอาขึ้นได้ไหมนะ
อ๋อเจ้าตัวโยม
เออ ก็อยากลองนี่
จับไปจับไปแล้ว
<laughs>
เด็ด
ใช่ครับ ไปตักใส่ตะกร้าตัก
ขึ้นไม่ได้งานอยู่นี่แหละแกนอน
แต่บันใจตูแต่เอถ้าเวีย60เมตรปะต้องยศละเมตรมาเตียนมือหน่อย60เมตรหน่อย
อืม
เวียไว้ละอะไรกูในเวียเมนร้อย
นะเมื่อเราก็ใบเนี่ยไอ้คอตกน้อง
ไป
ลื่น
เอาไป
แล้วที่บ้าจอกตัวถอย รถตีมวยตัวเอง
เหยียบพี่ต้มแล้วใครเหลือบอก
โอ้ รถแรงครับ
โน ปะเด้อหอบเตี้ยเอง
ไปดูบริษัทการเลย
ลงครับ <laughs>
ตอบคลิป ไม่ไป
ครับ
สามเลยบอกใส่สามขึ้นเลย
เดี๋ยวซองนะ
สามเลยใส่สามอ่ะบอกมันใส่สามเลย ใส่สามขึ้นเลย
โอ้ นี่ครับอยากลองความแรง
จังลองเทอร์โบ
เอามาดูครับ ได้ไหม
ไป
โอ้
ตามเราใจดู
ครับ
ตามเราจะพี่ไป
ต้องจับเลย
โอ้หนูหนูกีฬาหน่อยเอ้ย
ต้อมยกลูกไปเจ๊ไอ้ซ้ำจับเปรี้ยเลย
เอกเอก
เด็ก เอาลูกเจ๊เอาก่อน เรากี่มึนๆเลยมั้ยพระตะเกียบพระตะเกียบเจ๊เลย บอกเสือกี่แน่นอน
<laughs> โอ้โอ้
เฮ้ย
โอ้
โอ้ อู้ พุ่งลาวเลย
อานามะ อาโซ่จังเลย
ช็อตเด็ดช็อตเด็ด
មានបាន4នាក់បងក្នុងរថគឺបនចាក់ពីចុះមួយតែលគុណមួយ เออ มีอันนี้ลึกได้เอ้ยที เยี่ยม
รถมันยังกระเรงอยู่
<laughs> ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เลิกงานแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ